สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปส่องใจของคนที่คุณคิดถึงนะคะ เรียกว่าเราก็เป็นสายสอดแนมเนาะ ช่วงเวลาที่อัดคลิปนี้น่าจะประมาณตีหนึ่งกว่านะคะ เป็นเวลาที่เงียบสงบมาก และก็เหมาะแก่การสอดส่อง จิตใจของผู้คนนะคะในยามที่เขาหลับไหลเนาะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ อ่ะ เราก็มาดูกัน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาก่อนนะคะ ว่าใช่พลังงานเราไหม มาดู อืม โอ้โห อย่าอย่าอย่า อ่ะ อยากออกมาใช่ไหม เจ็ดถ้วย หกเหรียญ ควีนเหรียญ แล้วก็เจ็ดถ้วย <laughs> เป็นพลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่นนะ มุ่งมั่นที่จะทำความฝัน ความตั้งใจอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ ควีนเหรียญเนี่ย เป็นความนิ่งสุขุม ใจเย็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่นิ่งไว้ก่อน สุขุมไว้ก่อน แล้วก็ มีความมั่นคงในความคิดความฝันของตัวเอง ตอนนี้อยู่ในพลังงานของการที่ประคบประหงมความฝัน ความคิดความรู้สึกของตัวเองมากๆ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะณเวลานี้คุณมีความเป็นตัวของตัวเองในรูปแบบของคนที่รู้คุณค่าของตัวเองอย่างสูงสุดนะคะ แล้วก็ ใส่ใจในความคิดความฝันของตัวเองมากๆนะคะ นี่คือพลังงานของคุณณเวลานี้เนาะ โอเค จะประมาณนี้นะคะ มันกว้างไปหรือเปล่า โอเค ให้นึกถึงหน้าคนที่คุณ อยากจะ ไปรู้จิตรู้ใจเขาอะนะคะ อ่ะ เราไปดูซิพลังงานเขาเป็นอย่างไร เก้าถ้วย ก็ดูมีความสุขดีนะคะ ดูมีคนรัก ดูมีคนห้อมล้อม ดูมีคนใส่ใจนะคะในชีวิต ดูมีเสน่ห์ โห เก้าถ้วย เก้าไม้ แต่คนคนนี้ แม้ภายนอกจะดู ดูไม่มีอะไรนะคะ แต่เป็นคนที่มีกำแพง และก็มีความหนักอึ้งในอกในใจ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีปัญหาที่แก้ไม่ตกด้วย เขากำลังใช้ธรรมะในการแก้ไขนะคะ หรือไม่ก็กำลังจะทำผิดให้เป็นถูกในบางเรื่องนะคะ ที่ ที่มันอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมมานาน เป็น เป็นอะไรที่เขารู้ดีอยู่แก่ใจอะนะคะ ว่าเขาต้องแก้ไข เขาต้องทำให้มันถูกต้องนะคะ ต้องถูกต้องเท่านั้น แก้ไขเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะ คนคนนี้ หรือไม่อีกอย่างหนึ่ง เขากำลังมีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ บางอย่างแหละที่เขารู้สึกมัน มันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ตก แล้วก็กำลังจะแก้ไขนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเอกสารที่มันเป็นทางการ เกี่ยวกับอะไรที่ อืม ที่มันค่อนข้างแบบจริงจังอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องใช้ผู้หลักผู้ใหญ่ในการมีคนค้ำอะไรอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ แต่เป็นเรื่องงาน เป็นปัญหาที่มันแบบน่าจะพันผูกมาสักระยะใหญ่ๆ มาเนิ่นนานอยู่พอสมควร แต่ในเรื่องของจิตใจหรือว่าเรื่องความรู้สึกชีวิตของเขาเนี่ย โดยทั่วไปอ่ะ เขาเป็นคนที่มีคนห้อมล้อมนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ เป็นคนที่ไม่เคยที่จะว่างในเรื่องความสัมพันธ์นะ จะมีคนเข้าหาเขาตลอดอยู่แล้ว คนคนนี้นะคะ ปัญหาหนักใจเขาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานมากกว่านะคะ เรื่องอะไรที่มันแบบเป็นทางการทางการนะ เอาจริงๆเขาก็ แก้ยังไม่ตกนะคะเขามีเรื่องให้คิด คิดมากด้วยคนคนนี้ น่าจะมีปัญหาที่หนักอยู่นะคะในอกในใจ ไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไร ให้มันดีขึ้นนะคะแต่ก็กำลังหาทางอยู่ อืม ไม่สงบสักเท่าไหร่ เนาะ อ่ะ พลังงานเขาดูมีปัญหา ว้าวุ่นกับชีวิตนะคะในขณะที่คุณเนี่ยเป็นพลังงานของความมั่นคงใช่ มุ่งมั่น กับเรื่องของตัวเองนะคะ อ่ะเรามาดูสิ ว่าเขาคิด อะไรอยู่ เกี่ยวกับคุณนะคะ เราจะไม่กว้างแล้ว เราจะเอาพลังงาน ที่เกี่ยวกับคุณเลยดีกว่า ฟืบฟืบฟืบเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะฮะ หกดาบ หนึ่งเหรียญ ไม่ใช่หนึ่งเหรียญเพจเหรียญเด็กเหรียญนั่นแหละนะคะ ก็หกเหรียญ อืม เอ้า ทำไม เป็นไพ่ใบเดิมๆออกมา <laughs> เขาอะ คิดนะคะว่า ด้วยเวลาที่มันแบบห่างกันไกลห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณอะ คุณอาจจะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็มีความสุขในแวดวงสังคมของคุณนะนะคะเขามองคุณอย่างนั้น และเขาก็มองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกเป็นผู้นำ เป็นคนที่กล้าที่จะเริ่มต้น แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขได้ ด้วยตัวเองนะคะ ปิดกั้นเขา คุณปิดกั้นการสื่อสารเขาณขณะนี้เดวิล ส่งพลังงานที่แบบ อะไรบางอย่างถึงเขาหรือเปล่าเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ ชอบเขาหนักนะคะ มีพลังงานปีศาจส่งไป คือไม่ได้ชอบไม่ได้รู้สึกแบบ เป็นมิตรหนักนะคะ หกถ้วย เขาก็ผูกพันกับคุณนะ <laughs> เจ็ดถ้วย คิดไปต่างๆนานา The High Priest เขามองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นเป็นคนที่ คือคุณมีพลังงานยินหยาง มีพลังงานขาวดำ เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อน เป็นคนที่ เขาเข้าไม่ถึงนะคะ บางจังหวะเขามองว่าคุณเป็นคนเพ้อฝัน เป็นคนเพ้อเจ้อด้วยนะคะ บางบางที แต่ก็จะมีมุมที่มันแบบ อ่อนโยน คืออยู่ด้วยแล้วอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วรู้สึกคุ้นเคยอะนะคะ เป็นคนคุ้นเคยเลยแหละ แต่ คุณก็ลึกลับสำหรับเขา เขาคิดถึงคุณนะ เอาจริงๆ มันมีเดวิลอะ เหมือนคุณส่งกระแส ความผูกพันบางอย่าง ไปถึงเขาอะนะคะ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีด้วย คือในห้วงของความคิดเขาเนี่ย เขาคิดถึงแง่ดีด้วย แล้วก็คิดถึงในแง่ที่มันไม่ดีด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวล มันก็เป็นเรื่องของจินตนาการ ที่เขามีต่อคุณ เพราะเขาเข้าไม่ถึงคุณเลย คุณปิดปิดกั้นและดูลึกลับมาก เหมือนคุณปิดตัวตน ปิดชีวิตการใช้ชีวิตของคุณอะไม่ให้เขารับรู้นะคะ แบบดูลึกลับดี ดูไม่เปิดเผย ดูอยู่อยู่กับโลกของตัวเองอะนะคะ อืม คุณน่าจะเป็นคนที่ช่างฝันมากๆแน่ๆ ในขณะเดียวกันก็จะเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงนะคะ มันมีพลัง อะไรแบบนั้น ค่อนข้างชัดเจน มีความ แน่วแน่ มีพลัง มีกระแสจิตบางอย่าง ที่ส่งถึงเขาแน่ๆ ถึงจะไม่ได้สื่อสารกันก็เถอะ ถึงคุณจะปิดกั้นตัวเองอะ แต่เขา รับพลังงานตรงนี้ได้นะคะ คุณนึกถึงเขาเมื่อไหร่เขารับรู้ได้เมื่อนั้นนะ ไม่ต้องห่วง ดูทรงคุณนี่เป็นคนที่จริงจังนะคะ ในการคิดถึง คิดถึงใคร คิดถึงเรื่องอะไร คิดยังไงนะคะ เป็นคนสมาธิดีด้วยเวลานึกถึงเขา ลึกลับนะ คุณเป็นคนลึกลับ มีหลายโหมด โหมดดีก็ดี ดีเลย ดีใจหาย โหมดร้ายก็น่ากลัวมากๆ แล้วเป็นคนที่ฉลาดด้วยนะ เป็นคนที่ฉลาด มีวาทศิลป์ที่ดี เป็นคนที่ เหมือนคนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนศิลปินนะ ที่เข้าถึงยาก เข้าถึงในแง่ของอารมณ์นะคะ ถ้าร่าเริงก็จะสดใสไปเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ดำดิ่งอยู่กับความทุกข์ ดำดิ่งอยู่กับความคิดของตัวเอง คุณนี้ก็จะปิดกั้นตัวเองออกจากโลกอะนะคะ แล้วเป็นคนเจ็บและจำด้วย เจ็บและจำมากๆเนาะ อืม ไม่คุณตามส่องเขา เขาก็ตามส่องคุณนะ ต่างคนต่างส่อง คืออยากรู้เรื่องราวความเป็นไปของกันและกัน แต่ทำตัวเหมือนแบบ อืม เหมือนสายลับมันนะคะ ที่พยายามให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ความเคลื่อนไหวของตัวเอง ให้ได้น้อยที่สุดนะ แต่ต่างคนก็ต่างรู้นะคะว่า เออ ฝั่งนั้นก็พยายามที่จะมาสอดรู้สอดเห็นชีวิตเรา ฝั่งหนึ่งก็พยายามที่จะใส่ใจเรื่องราวของอีกคนหนึ่งนะคะ ถึงแม้จะดูเหมือนไม่สนใจไม่ใส่ใจ แต่ก็อยากรู้เรื่องราวของกันและกันเนาะ จะเป็นเช่นนั้น คิดเหมือนกันด้วยนะประเด็น อืม คุณมีความรู้สึกที่ไม่ต่างกันหรอกนะ ในเรื่องของความ ความเรียกร้องต้องการความปรารถนาอะไรบางอย่าง ไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่มันห่างหายจากกันไปด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบได้เนาะ อ่ะ มีแต่คุณและเขาเท่านั้นแหละที่รู้ใช่ไหมคะ เราก็มาดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ณ เวลานี้ อืม เก้าดาบ คิงครับ เจ็บนะฮะ มีความเจ็บ มีความสะเทือนใจ มีความน้อยอกน้อยใจ มีความคิดเยอะนะ ความรู้สึก ชาลีออต มันแบบ หยุดคิดไม่ได้ หยุดรู้สึกไม่ได้ด้วย ขาวดำ อย่างที่บอกนะคะ ความรู้สึก เมื่อรู้สึกดีก็ดีเลย รู้สึกดีด้วย แต่เมื่อรู้สึกแย่ๆ มันก็จะรู้สึกแย่นะคะ มันเหมือนแบบ ถ้านึกถึงเรื่องดีๆ ก็จะรู้สึกดี แต่เมื่อไหร่ที่แวบขึ้นมา มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีระหว่างกัน มันก็จะเป็นความรู้สึกที่หนักและหน่วงนะคะ คุณกับเขาจะเป็นเช่นนั้น และหยุด หยุดรู้สึกแบบนี้ไม่ได้ด้วย แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เจ็บนะคะ เพราะว่ามันมีการทำร้ายกันมาก่อนแน่ๆนะคะ แล้วก็หนักด้วย ความเจ็บปวดมัน มันเหมือนเป็น เป็นสิ่งที่ห่อหุ้มความรู้สึกทั้งคุณและเขาไว้นะคะ ถึงแม้จะรู้สึกดี แต่มันก็จะมีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกเศร้า มีความรู้สึกน้อยใจ ปะปนกันไปหมดเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอืมกำลังวางใจให้สงบอยู่นะคะ ทั้งคุณและเขานั่นแหละ คือต่างคนต่างอยู่ในจุดที่ เหมือนกำลังพยายามให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกำลังอยู่ในจุดที่อยากจะปล่อยความเจ็บปวด อยากจะให้อภัย อยากจะให้ทุกอย่างมันดีนะคะมันดีที่ว่านี่มันไม่ได้หมายความว่า กลับมารู้สึกเหมือนเดิม รักกันมากๆ ผูกพันมากๆ เกลียดกันมากๆ อะไรอะ ไม่ใช่นะคะ คือไม่อยากรู้สึกถึงกันขนาดนั้น แค่อยากกลับมารู้สึกที่ดีๆต่อกัน เหมือนคนปกติทั่วไปอะนะคะ อยากปล่อยวาง ไม่ได้อยากเจ็บ ทั้งคุณและเขานะคะเหมือนอยากสะสางความรู้สึกตรงนี้ให้มันแบบเป็นศูนย์นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้อยากรู้สึกอะไรเลย เท่านั้นเอง อยากเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่านะคะ The Hierophant เนี่ย ก็เลยเลือกที่จะ หันหลังนะคะ ก็เลยเลือกที่จะ ทิ้งไปก่อน ทิ้งความรู้สึกมากมาย ไปก่อนนะคะ แต่ก็โอบอุ้มความรู้สึก บางอย่างไว้อยู่นะ ไม่ ไม่ได้ทิ้งไปซะหมด แค่แบบ เว้นระยะ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะอยากที่จะ นี่ค่ะ The Fool อยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ จริงๆ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ความรู้สึกใหม่ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ อุ๊ยอุ๊ยโทษโทษโทษค่ะ พลังงาน The Moon จริงด้วยนะคะ คุณสองคน คล้ายกันมาก คือ คืออยากทิ้งนะ อยากทิ้งความรู้สึก ทุกอย่าง ที่เคยมีต่อกันแบบ ไปนะคะ อยากล้างไพ่ อยากจะเริ่มต้นแบบศูนย์ คือเจอหน้ากันเราไม่ต้องรักกัน ไม่ต้องเกลียดกัน ไม่ต้องอะไรกันเลย สามารถเป็นคนปกติที่คุยกันได้ แล้วก็ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ต้องมีใครมา ควบคุมใคร มีชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นเช่นนั้น เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะ เรียกว่า อืม ก็น่าจะเท่านี้นะคะ ได้เท่านี้จริงๆ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะเหมือนล้างไพ่นะคะ ไม่อยากจะ รัก ไม่อยากจะเกลียด ไม่อยากจะอะไรต่อกันนะคะ อยากจะมีความรู้สึกที่เป็นปกติ โดยให้เวลามันแบบ ดำเนิน ดำเนินไปณเวลานี้นะคะ แต่ก็ยังทำไม่ได้หรอกทั้งคู่นั่นแหละ มันต้องเงียบๆกันไปแบบ สักพักใหญ่ๆเลยแหละ ดูละ เนาะ อืม โอเค บางทีนะคะ ความรู้สึกที่มันแบบ ที่มีต่อกันมันเยอะมากๆ มันก็ทำให้ ไปด้วยกันลำบากนะคะ มันมีความคาดหวัง มันมีอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ ที่คนสองคนไม่สามารถหาจุดตรงกลางได้เนาะ มันก็จะเป็นเช่นนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็มีความสุขณเวลาปัจจุบันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ดึกแล้ว ถ้าเสียงมันเบาขออภัยด้วยนะคะ